อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ดั่งขุนเขา ไม่เทียบเท่าอุปสรรคที่อยู่ในใจของตนเอง ความกล้าหาญมีวินัยและความเพียร จะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขประตูของอุปสรรคทั้งหลาย ให้เปิดทางของชีวิต ไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ช่วงเวลาแห่งความสุข ความรัก ความผูกพัน และความประทับใจ จะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของเยาวชน Kidsai Thailand ตลอดไป จงกล้าที่จะใฝ่ฝัน และกล้าที่จะก้าวเดิน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
Kidsai Thailand Camp ไม่ใช่ค่าย แต่คือครอบครัว
ขอบคุณที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะคะ มีความสุขที่ได้อยู่กับพี่ๆและเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิต
รักนะคะ คนดีของพี่ ดีใจที่เจอ อย่าลืมกันนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาร่วมสร้างความทรงจำดีๆให้แก่กันค่ะ Love love
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเรา จะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
อยาก record พวกเธออีกครั้งนะ
ห่วงใยหวังดีเสมอจริงๆจ้ะ
รู้จักกันแล้วก็รู้จักกันตลอดไปนะ โอเค
ฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ไม่รักกันจริงไม่มีวันนี้ค่ะ
ทุกอย่างเริ่มต้นที่ก้าวแรกนะครับ พวกพี่ๆมีหน้าที่แค่ช่วยเคลียร์ เส้นทางให้น้องๆ อยู่ที่น้องๆว่าจะยกขาก้าวข้ามนั้นไปเมื่อไหร่
โอกาสเป็นของคุณจงคว้ามันมาให้ได้
เธอจะอยู่ในใจฉันตลอดไปนะ
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
ขอให้เด็กทุกคนโชคดีนะคะ
ก้าวแรกของพวกเธอยังคงอยู่ในความทรงจำของฉัน
เด็กๆ Kidsai Thailand สุดยอดเลยค่ะ
สู้เพื่อฝันของน้องต่อไปนะครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่ง ดี ให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
ขย่งไง เออ
โอเคนะ
เอาน้ำเอาขวดน้ำไว้เหรอ
วางถุงก้าวของลูก
เก็บกล้องไว้น้ำหนาวแล้วเก็บกล้อง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไม่เอาพี่หน่อย
พรุ่งนี้ก็ได้ ถอยไปหน่อยอ้วน มันเฟรมมันอ้วนเข้ามาเข้ามาเข้ามา ใครใส่เลนส์วายวะ
เถิบเข้ามาอีกหน่อยนึงเห็นป่ะมัน อีก
ไม่บานไม่บาน
เออเออเออ
เธอจะอยู่ในใจฉันตลอดแบบ
เฮ้ยแบตหมดแบตหมด เอาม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 าเข้ามาใส่แบตแล้วโทษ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 
ลูกสาวบอกว่าถ้าไม่อยากมีจริงใจต้องทำอย่างนี้
ไม่ใช่หัว
ก้มลงหน่อย
อย่างนี้เหรอ
ลำด้วยตั้งวงตั้งวง
พอเถอะ record เดียว เอาไงเนี่ย
เออย่อย่อย่อเตี่ยเตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลง
ไม่กล้าทำเป็นแน่นอน record
กูต้องก้มก้มหน่อยดิ ว่า
เอาไว้ก่อนนะคะแป๊บนึง
เฮ้ย โอเคผิดเฟรมเนี่ยโอเค
มีพี่เลี้ยงเยอะ
Ela gosta de curtir, baile até de manhã. Ela bebe, fica alegre, essa é minha amiga Fran. Ela gosta de curtir, baile até de manhã. Ela bebe, fica alegre, essa é minha amiga Fran. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, louca, louca.